สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าวันนี้ป้าอ้วนจะพาทุกคนไปที่เมือง Arachiyama ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของเกียวโตนะคะ เมืองนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์แห่งญี่ปุ่นค่ะ จุดแรกที่มองเห็นนะคะ คือสะพานโตเกตสึเคียว หรือฉายาสากลว่า Moon Crossing Bridge ถือเป็นสัญลักษณ์ของ Arachiyama สะพานนี้เป็นสะพานไม้ทอดข้ามแม่น้ำโฮซุกาวะ โดยมีภูเขา Arachiyama อยู่เบื้องหลัง สวยงามมากนะคะ เมือง Arachiyama นี้เป็นเมืองเล็กๆที่ดูแล้วมีเสน่ห์ในตัวเองค่ะ ตามถนนตลอดจนตรอกซอกซอยต่างๆ มีร้านค้าเล็กๆมากมาย มีของดีไซน์เก๋ๆ อาหารก็อร่อย เท่าที่สังเกต บางคนก็ขี่จักรยานท่องเที่ยว บางคนก็นั่งรถรากไปท่องเที่ยว แต่พวกเราก็ยังเดิน ต่อไปยังจุดเป้าหมาย เป้าหมายที่ว่านี้คือเส้นทางสายป่าไผ่ Arachiyama Bamboo Groves ซึ่งเป็นเส้นทางยอดนิยมอันดับต้นๆ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน แต่ก็รับรู้ได้ถึงความสวยงามของป่าไผ่สองข้างทางที่สูงเสียดฟ้า มีลมโชยมาเบาๆบางช่วง พร้อมกลิ่นไผ่ เราสัมผัสได้ถึงความสงบร่มเย็น มีสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆตีนเขาถัดจากป่าไผ่ มีคนเข้าไปชมเยอะมาก ถามได้ความว่านี่คือโอโกชิซันโซวิลล่า พื้นที่กว่า สิบสองจุดห้า ไร่ เราก็ตัดสินใจเข้าไปชม เสียค่าเข้าชมด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ ห้าร้อย เยน และเด็ก สามร้อย เยน เข้าไปแล้วก็ไม่ผิดหวัง เพราะว่ามีสถานที่สวยๆ ให้เราได้ถ่ายรูปมากมาย ที่นี่คืออดีตที่พักของโอโกจิเดนจิโร่ ดารานักแสดงละครชายญี่ปุ่นชื่อดังของศตวรรษที่ ยี่สิบ ภายในอาณาบริเวณนั้นงดงามไปด้วยบ้านญี่ปุ่น อันสง่างามท่ามกลางความสงบเงียบ สวนญี่ปุ่นที่จัดไว้อย่างงดงาม มีหอชงชา ผสานกับธรรมชาติได้เป็นอย่างดี และบ้านสวยหลังนี้ได้รับการกำหนดให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ที่ป้าอ้วนนำมาให้ทุกคนได้รับชม ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ อย่าลืมกดติดตามป้าอ้วนนะคะ